แพง กุ้ง
ร้านส้มตำยำเจ้เล็ก
หนูกุ้งสุกนะคะ
เมืองสามอ่าวประจวบนะ
อ๋อไม่ได้ลูกไม่ได้เขียนกุ้งสุก ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูก
ยำปูม้า ยำแมงดา
ลูกไปเน้นหอยแครงใช่ไหมลูก มาดูตัวใหญ่
ยำปูม้าใส่หอยนางรมด้วยได้
ได้สิจ๊ะ
เพิ่มหอยนางรม
จ้ะ เพราะหนึ่งอย่างเจ็ดเจ็ดสิบสองอย่างก็เจ็ดสิบได้
วันนี้แสงตรงนี้
ถ้ากลัวไม่พอทานก็ค่อยสั่งพิเศษร้อยหนึ่ง
ตัวนี้มีลูกหม่อนด้วยนะนี่
มีจ้ะ
ลูกหม่อนนี้โอ้น่ากินนะ เมื่อก่อนก็ไม่กินกันนะเดี๋ยวนี้นิยมกิน
ครึ่งชั่วโมงนี้ก็ไปแขกเลยลูกนะ
เพิ่งจะบ่ายสามเศษๆนะฮะคนสั่งเพียบเลยฮะ
ห้าแปดศูนย์
โอ้วันนี้มีแมงดา ตัวใหญ่มาก นี่หลังร้านนี่แมงดา แมงดาทะเล นึ่งมาแล้วเรียบร้อย
คุณโจ้มาแต่วันเลยมั้ย
ครับ ผมกลัวฝนตกครับ <coughs> แต่วันนี้ไม่มีแน่นอนฝน <coughs>
ลูกเอาข้าวโพดเนาะข้าวโพดอย่างเดียวแล้วหน่อยเดียวใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะหนูเน้นจับ
จ้า เผ็ดๆเลยนะลูกนะ
เผ็ดเลยค่ะ
นิด ใส่ปลาร้าไหมลูก
ใส่เลยค่ะ
โอเค
ร้านนัวๆเลย
จ้ะ
ฮะนัวเลยเหรอ
ปลาร้าหนึ่ง
ร้อนนัวครับ
เมื่อคืนเอาไปเหลือสิบลูกแล้ว
อ่า ค่ะนี่ถุงละเจ็ดสิบบาทสี่ถุงแล้วแมงดาสามร้อยค่ะ
ของหนูใส่ ถ้วยไปเลยค่ะ
ใส่ถ้วยเลยนะลูกเนี่ยน่าทานมาก
อืม
พรุ่งนี้ทำขนมอีกโลก็หมดพอดีเหลือสิบลูก
เนี่ยมิสเตอร์โจนะคะ
ครับผม
บัสมาพอดี
พี่ตามคลิป นี่นะคะลูกค้าประเดิมคุณโจ
มาสายกันแล้วเนี่ย
อ๋อ
งาน
มาจากสวีเดนใช่ไหมคะ
จากสวีเดนนะฮะอ๋อสวีเดน สวีเดนนี่ไม่ไกลเท่าไหร่นะฮะ
ก็เอาเต็นท์ลงก่อนดิ
ทำไมคะ
กางเต็นท์ก่อน
สามกิโลถึงไหมคะ
กางเต็นท์ก่อนเลยของค่อยว่า
มาเที่ยวเมืองไทยเหรอครับ สวีเดน
ค่ะมาเที่ยว
มาเที่ยวไอเกียที่ครับ
เดือนนึง
มาเดือนนึงเลย
ค่ะอันนี้
โอ้
ลงใต้ไงก็เลยแวะ
อ๋อ ฝากคิดถึงแม่ใหญ่น้อยกับเอ่อใครนะหนูนาสวีเดนด้วยนะ
อ๋อค่ะ
<laughs>
เล็กให้เยอะไหมลูก
ฝากคิดถึงด้วยนะฮะ
เขา
เต็มถ้วยเลย
ไม่ได้แถมให้ด้วย ไม่ขายแถมแน่ร้อยห้าสิบคุณโจ
โอ้เต็มถ้วยเลย
พี่คะขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากค่ะ โชคดีนะคะพี่
ฮัลโหล <laughs> ครับผมโชคดีครับ
เราจะห้าคน
ใช้ไปใช้ไปเดี๋ยวมันก็
จองชื่อไว้หน่อย
เดี๋ยวขากลับก็มาแวะอีกทีนะ
ค่ะพี่
อ่าขากลับมาแวะมาอีก
ขอบคุณค่ะ ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
From Sweden hello
<laughs> น่าทานมากลูก
อืม
ร้อยห้าสิบนะคะ ยำ อ้าวหนุ่มๆไปไหนแล้ว
วันนี้มี องุ่น
พี่มาเฝ้าตั้งแต่เปิดร้าน
มี อ๋อ มีโอ้ยอันนี้น่ากินวันนี้อะไรนะยอดยอดมะพร้าวนะ
จ่ายยอดมะพร้าว
ยอดมะพร้าวนะ ผลไม้รวมน่าจะมีหลายอย่างมีแอปเปิลเขียวแดงมี ชมพู่นะฮะ
สั่งได้เลยจ้า
เอาไปข้างไหนก็ได้
แอดเพื่อนไปแล้วกรุณากดรับด้วยนะครับ
ค่ะ
ฉบาผู้งามแล้วก็นงรักผู้งามนะฮะ บางคนถามมาบ่อยเฟซบุ๊กชื่ออะไร สองครกแล้ว เปิดสองครกเลยวันนี้
ทำยัง
สักครู่นะจ๊ะ
สามครกเลย
สามไปตั้งแต่ชุดแรกแล้วคุณโจ
สามครกตั้งแต่ชุดแรกชุดสวีเดนนะ
จ้ะ เพราะพี่ก็สั่งไปห้าอย่าง
สั่งไปกินภาคใต้
<laughs> แล้วหน้าเป็นไงบ้างคะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
ไม่ขายของแล้วทำไมว่างๆ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
แล้วพูดทำไมแม่ทำงานแม่ขายของ
ส้มตำแม่ค้าดัง
จ้า
ดังช่องไหนครับดูช่องไหนมาครับ <laughs> โอ้โหรุ่นนี้ยังดู YouTube
<laughs>
YouTube
คืนนอนไม่หลับ
อ่าดูช่องใครคะ
จริงเหรอ อ๋อดู ดูดูดูช่องใครฮะชิเน่เหรอครับ
ทีแน่
อันนี้คุณโจนะพี่
<laughs>
อันนี้คือคุณโจคนที่ถ่ายเหมือนกัน SunitJo เนี่ยแหละค่ะ
SunitJo Travel ฮะ
สุนิจโจทราเวล
คนที่ คนที่ติดตามน้อยน้อยที่สุดนะฮะมีคนติดตามน้อยที่สุด น้องใหม่ฮะน้องใหม่
เก่าแล้วมั้ง เก่าเกินกัน
ฮะ น้องใหม่น้องใหม่ฮะ
ของเจ๊เบียร์ยังไม่เคยได้กินเลย
<laughs> จ้า
อืม อยู่ข้างหลังนะครับสถานีรถไฟ
จ้ะคุณโจ
แต่วันนี้รู้สึกเขาไม่เปิดนะ
ร้านไม่เข้าใจว่านะ ร้านร้านพูดตรงนี้ได้นะถ้าแขกมาอย่าพูด
โอ้โหจริงอ่ะวันนี้แดดดีมากเลยวันนี้ วันนี้สู้แดดสู้ฝนนะฮะ ลมก็ไม่กลางวันนี้นะเอากันแบบวิวสวยๆเลยวันนี้ ให้คนดูดูสะใจไปเลยครับ กับวิวทะเลสวยๆภูเขา
อันนี้ใช่กลุ่มพี่ไหมลูก
ท้องฟ้าสวยงามนะวันนี้แล้วก็ตัด
ใส่ถุงเสร็จแล้ว
ทะเลสวยๆนะ ร้านส้มตำยำเจ๊เล็ก โดย SunitJo Travel นะ
มาดูตอนนี้ถ่ายก็ดูสวยนะ
สามครกไปเลย
อันนี้ปูม้านางรม เจ็ดสิบบาท
ครับ เจ็ดสิบบาท
เนี่ยลูกค้าเพิ่งมาตอนตั้งร้านคิวก็ไม่เยอะแต่ถ้ามาช่วงเย็นกว่านี้หน่อย ไม่เป็นไร ถ้าโอกาสหน้ากลัวคิวเยอะเอานามบัตรน้อยหนาไป เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดลูก
โอ้นี่วนสามรอบแล้วเนี่ย
จ้ะ ค่ะเนี่ยเพิ่งจัดร้าน
นึกว่าไม่ได้อยู่ตรงนี้ใช่ไหม
จ้า
นึกว่านึกว่าร้านอยู่ในตลาดใช่ไหมล่ะ
อยู่ลพบุรีอ่ะ
วนเขาตั้งร้าน
<laughs>
แล้วอันนี้ที่มาทานที่ร้านนี่ตามอะไรมาป่ะ
อ๋อ มาจากไหนครับ
อ๋อฉันอยู่ในนิคมประจวบนี่แหละ
นิคม
อ๋อไปชม จ้ะไปชมในคลิปได้นะ อ่าเข้าไปยูทูบไปส้มตำเจเล็ก ของคุณป้านะคะ มะม่วงมะกอ
ด่าจนสิ้นชีวิตเลย
จ้ะ ส้มตำโคราช ตำโคราชมะม่วงมะกอ
ตำโคราช
จ้ะ
หรือว่าตำนครราชสีมานะฮะ
ค่ะบอกไปเลยว่าเจ๊เล็กใจใจดีค่ะ
ตำนครราชสีมา เขาชื่อเต็มชื่อตำนครราชสีมา
ค่ะ
ร้อน
ทำพิเศษไปเหรอคะจ้ะ
มีซื้อร้านไหนอ่ะ
ครับเนี่ยเวลาเนี้ย
นี่ขนมเนี่ย
ขอบคุณนะคะ
ทางโน้นเหรอ
แถววัดก็ลาก
สวัสดีค่ะพี่ เผ็ดเผ็ดยังไงดีคะเผ็ดกลางๆพอไหมเอ่ย ได้จ้ะ
เผ็ดกลางกลาง
คุณโจหนูโทษนะ
เผ็ดกลางเผ็ดแซ่บบอกได้เลยคุณเล็กจัดให้นะครับคุณเล็กจัดให้ พอแดดร่มลมตกคนประจวบออกมาหาของกินอย่างนี้นะครับ วันนี้วันจันทร์นะวัน ทำงานวันแรกแล้วก็ วันที่นักเรียนเรียนวันแรกของสัปดาห์
จ้ะ
บางคนก็
หม้อนี้สิบกิโลค่ะ
นึกอยากกินส้มตำก็มา
ขายดีๆก็สิบกิโล
แถวแถว สะพานสราญวิถีนะฮะเจอร้านส้มตำแซ่บๆร้านยำแซ่บๆร้านคุณเล็กฮะ
เนี่ยคือคือถ้าขายดีคือหมดทุกอย่างอะค่ะ
ร้านส้มตำยำเจ๊เล็ก
ถ้านอนบ้านเดียวกันต้องแต่ไม่ได้นอนแน่เลย ไปไปไกลเลย
วันนี้มีครบทุกอย่างนะขาดอย่างเดียวคือปลาปลาเงี้ยนปลาเงี้ยนนะ
จ้ะ ขาดแต่ปลา
ปลานี้ ไม่รู้เวลามันสูญพันธุ์ไปเลยหรือยังนะฮะไอปลาเงี้ยนเนี่ย ต้องรอชาวเรือออกไปหานะ ปลาออกกแล
ปลาร้าหนูนะหอมมาก
ตรงนี้จะเป็นโซนของ ดิบนะฮะกุ้งดิบกุ้งดิบ
จ้ะ
แล้วก็มีหอยนางรมนะฮะแล้วก็มีปูม้า
เยอะแยะเลยล่ะใส่ปูไว้สามตัว
อันนี้เป็นของสุกนะของสุกก็จะมีหอยนางรมมีปูม้าเหมือนกันแล้วก็ แมงดานะฮะ
หนูขายของไม่แพง
ครับ
หนูหนูทำแบบว่าให้ทานถึงกระเพาะอ่ะเนี่ยค่ะตำโคราชมะม่วงมะกอห้าสิบบาทพิเศษ
อืม ตำนครราชสีมานะฮะ
ขอบคุณนะคะอุตส่าห์มาหา ค่ะ พี่จุ๋มอยู่ไหนลูก
ทีหลังจะให้เร็วต้องไปช่วยช่วยช่วยลากซาเล้งออกมาด้วยสักบ่ายโมงช่วยกัน
แนะนำพี่จุ๋ม น้องที่เดินไปไหน
<laughs> นู่นรถรถประจำตำแหน่งอยู่ด้านนู้นนะ
คุณป้าห้าสิบบาทลูก
บางคนไม่รู้ว่า คุณเล็กเอารถอะไรมานี่รถประจำตำแหน่ง สองคนมากับน้อยหนาน้องแนงน้องแนงน้องแนงนะมาตั้งร้าน
ป้า คิวหนูเยอะคุณป้าเอามาบัตรเดี๋ยวให้ลูกสาวหยิบให้ได้นะคะ
ตั้งแต่บ่ายสองนะ ครับ
แล้วโทรมาก็ได้ค่ะถ้ากลัวคิวเยอะๆ
thank you เดี๋ยวเดี๋ยวไปจ่าย
อ๋อจ้ะ
ลูกเลิกไม่ไปรับทั้งนั้น
พี่คนนั้นเขาบอกเขามาเจอหนูนะ ดูในคลิปก็ตัวไม่เล็กนะ พอมาเจอตัวจริงตัวน้อย
อืม <laughs>
<laughs> อันนี้พี่จุ่มน้อยนามีประกอบด้วยห้าสิบบาท
เออใช่เห็นเขาว่าวันนี้ก็มีงานอะไรวัดอะไรนะเห็นว่าจ้างดนตรีมาสามแสนมาเล่น วัดอะไรวัดท่าใดอะไรตรงไหน เออขั้นกระไดตรงไหนอ่ะ เออเขาบอกไปขายของเลยไปเราให้เราไป เออใช่ ใช่ใช่ใช่ เขาบอกเออ
พี่ น้องจิ้มชื่ออะไร
อยู่ตรงไหนยังตามไปเอาเอาน้อยไง
พี่ลิ้มอยู่ไหนจ๊ะ
เออเขา เขามี
หอยแครงกุ้งสดม่วงโค
งานมีดนตรีอะไรอะไรดนตรีของสตริงอะไรไอ้ไอ้
สักครู่นะคะ
เขาจ้างมาตั้งสามแสน
กุ้งสด
อืม
ก็นะคะคุณโจ
จ้า
โดนแขก
ไม่รู้เขาจ้างมาสามแสนเนาะจ้างดนตรีมาเล่น
ไม่โดนผมรู้ทาง
อ่าใช่เนี่ยเขาบอกผมไปขายวันนี้ เออ ไม่รู้มันก็มีตังค์เขาบอกว่ามีตังค์มากเลย
เต็ม
แสดงว่ารวยเลย
รวย
น้องลิ้นเสร็จแล้วลูก เดี๋ยวหมวกกันน็อก
เนี่ยเขาจะให้ผมไปขายว่าคืนนี้ก็มีดนตรีก็จ้างมาสามแสน
ต้องตัดนะคะ ใส่ถ้วยใส่ถุงอะลูก
ตีอะไรไม่รู้อะ ไม่ไปแล้วเกลียด แล้วก็เลี้ยงฟรีทั้งหนึ่งคืนเลยคืนนี้ก็ วัดท่ากระไดอ๋อ
ของของพี่
วัดขั้นกระได
พี่ทานเผ็ดกลางเผ็ดแซ่บคะ กลางกลาง พี่ชื่ออะไรคะลูกสาวเขียนว่าหมวกกันน็อก <laughs> ฟังแล้วน่ากลัว หนูจะได้จำไว้
เขามาเก็บ เก็บเงินกู้เขามาเก็บเงินกู้
โอกาสหน้าจะได้จำชื่อไว้ มาของน้องลิ้มลูก ชื่ออะไรคะอยากฟัง น่าเขิน เผ็ดกลางๆของน้องลิ้มเจ็ดสิบลูกตำรวมมิตรทะเลปูปลาร้า
ต้องใช้ตังค์ เข้ามาเลยต้อง
ส้มตำรวมมิตรทะเลปู
แต่แต่ว่าเราคนให้เด็กน่าตอง
จริงๆเขาต้องกินส้มตำก่อนแล้วไปกินขนมหวาน กินส้มตำให้เผ็ดก่อน เอออันนี้จะแสดงว่าจะ ถ้าใส่กระเทียมนี่น่าจะเป็นเอ่อ
ส้มตำ
อ๋อส้มตำเหรอ
มาพี่ถุงถ้วยลูก จ้า ตกลงลูกค้าไม่ยอมบอกชื่อใช่ป่ะนาย
อืม
<laughs>
ชื่อเชอรี่
บอกมาแล้วเดี๋ยวจะแถมให้
โอเค
ยอมไหมน่ะ ไม่ยอมเหรอ <laughs> คุณจอน
ส้มตำ
ปูปลาร้ารวมมิตรทะเลค่ะ ป้าสั่งอย่างว่า จะมารับคนป้าเอา คณะข้าวโพดกุ้งค่ะ ร้อยเดียวคุณโจ
ครับ
ต้มตำปูปลาร้ารวมมิตรทะเล
ปูปลาร้ารวมมิตรทะเล
มีหอยแครงปูม้ากุ้งสดหอยนางรม
สวัสดีครับเชิญครับเขียนได้เลยนะครับ
ร้อยหนึ่ง
หนึ่งร้อยบาท
ขอบคุณนะคะ
<laughs>
ไม่ได้อยู่ที่ลำคอค่ะร้านหนูพยายามสต๊อกเลย <laughs> มาละ กุ้งข้าวโพดสองที่นะคะ
ลูกค้าใส่ทองมาแถมป่ะ
ค่ะ
ลูกค้าใส่ทองมาแถมไหม
อ๋อ
ทองปลอมทองปลอม ทองปลอม
ไม่
<laughs> ทองปลอมต้องไปชุบ ของของพวกเราก็ปลอมฮะ
ปลอมปลอม
ต้องไปชุบอาทิตย์ละครั้ง
เราแบ่งๆกันที่เศรษฐกิจไม่ดี จ้าเอาผักพี่หยิบผักไปทาน
พี่มีมีนี่ปะปลา
ปลาวันนี้ไม่มีอย่างอื่นมีครบเลยค่ะ
พี่ร้อนนี่หนูไปหาก่อนนะ
ปลาเงี้ยนไม่มี
ได้จ้า
แม่ค้าเรือ
เหลือพี่เชื่อดิแต่ว่านิดๆหน่อยๆแบ่งกัน
ขอบคุณที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับร้านส้มตำยำเจ๊เล็ก เมืองสามารถประจวบครับผม